สวัสดีครับผม FourthNattawat ครับ
สวัสดีครับผมเจมีไนน์ครับ If you're watching through live streaming or if you're here, hello, we are My School President cast and we are watching Guardians of the Galaxy today.
Yeah.
ฝากแฮชแท็กก่อน เพราะว่าวันนี้มีคนมาเยอะมากแล้วทุกคนต้องถ่ายภาพถ่ายคลิปกันชัวร์
โอ้ยพี่นี่เราส่งกันดีมากเลยชอบอ่ะ เดี๋ยวเก็บให้มาเดี๋ยวเก็บให้มา
ฮะ
อ๋อ
มีพุงเหรอ เฮ้ย โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้เลย พอ
โอ้โห เอาซะ
แย่แล้วเฮ้ยอย่างนี้ต้อง
เอา
ยังไง
อาจารย์ศิลปะแน่ๆเลย
อ๋อ
วงกลมใหญ่เลย
ก็คืออาจารย์แดงไม่อยู่ในมาเวล
อาจารย์แดงไม่อยู่
อาจารย์แดงไม่อยู่ในมาเวลก็คือ
อ่ะ
กูจะตอบเรื่องยัง
Doctor Strange
ใช่
ทุกคนจับตาดูดีๆครับตั้งกล้องขึ้นมาครับบอกเลยว่า ยิ่งใหญ่แน่นอน เบาเลย เฮ้ย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
รู้เลย
รู้เลย
เฮ้ย
รู้เลยแต่ว่า
รู้แล้วเหรอ
รู้ครับ
แต่ว่าด้านนี้ยังไม่รู้นะแต่ว่าด้านนี้ยังไม่รู้นะ
บอกเลยบอกเลยบอกเลยไม่รู้ เฮ้ย แต่ว่ามันมาชัวร์ โอ้โหเกินไป อ้าวกอดกันแล้วอย่าลืมไมค์ด้วย
โอเคครับ
อ่ะตัวอะไรจ๊ะ
น่าจะเดาไม่ได้
ตัวอะไรคะ
เอ้ย
อ๋อ
ถูกไหม
ถูกครับ ตัวตึง
ผมบอกเลยทุกคนเป็นตัวดีหมดแล้ว ผมไม่อยากเป็นตัวดีผมอยากเป็นตัวร้าย
เออ
เขาแอบใบ้นะเขาแอบใบ้นะ
เพื่อนมันแค่วายร้าย
อ่ะ
เรียกแต่โก้
อยู่
โอ้โห
ด้านนู้นไม่เห็นด้านนู้นไม่เห็น
ขีด
เดี๋ยวแต่เขาดีท่านี้จริง
ใช่ป่ะไม่เขาไม่ดี
ในมาเวลไม่เห็น
ไม่ดี
ไม่มีนะ
ดี
เดี๋ยวฮักมาแจก
ชอบใคร
ชอบอะไร
ชอบอะไร
แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงแบบ
บอกว่าชอบใครใช่ไหม
เป็นธานอสของเจมีไนน์เป็นธานอส ตัวร้าย
ตัวร้าย
เดี๋ยว
มองนาน
มันช่วยมาไป
ทุกงานจริงๆทุกงาน
อ่ะ
ไปไกลแล้วนะพวกเราเนี่ย
ไปไกลแล้ว
โอ้
เราเล่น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 
ปล่อยให้บอร์ดเขาเข้าไปคนเดียวเถอะ
ปล่อย น่ารักจริงนะ
เขาจริงๆเนี่ยกูตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยมันจะมาตัวใหญ่
ใหญ่
แล้วภาคสองที่มาตัวเล็กเล็กแล้วตอนนี้ดูกล้ามใหญ่แล้วนะ
อันนี้กูกินเดี๋ยวฮักเข้าไปรู้ป่ะ
ใช่ สงสัยฟิวชั่นกัน
ฟิวชั่นกัน
ดูรอยยิ้มมันบาดใจเขาก่อน
จะได้อ่ะต่อต่อต่อ
พี่สาวทุกคนนะครับ พี่สาวพี่ชายด้วยนะครับ
เจีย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 
ใช่เจียเจียและบะหมี่ทุกคนนะครับ ก็ฝากGuardian of the Galaxy Volume 3ด้วยนะครับรับรองว่าจะได้เห็นมิตรภาพของเราเหล่าแก๊ง Guardian นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
ครับผม ครับ ซื้อตั๋วได้เลยครับตอนนี้คือเข้าฉายแล้วเดี๋ยวผมก็จะ
แล้ว
อะไรนะ
หมายถึงซื้อตั๋วไปดูเรา
รอบนี้
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนรู้เรื่องไปพร้อมพวกเรานะ
ใช่
เพราะถ้าทุกคนไม่ได้ดูเนี่ยพวกเราอาจจะ spoil ได้
spoil
ใช่
เพราะผมดูแล้ว
พวกเรา
พวกเราไม่ spoil แต่คนอื่นอาจจะ spoil ได้ แบบอยู่ดีๆไถเน็ตมาแล้วเจอเนี่ยชาวเน็ตน่ากลัว
น่ากลัว
กลัวไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไปดูก่อน
ใช่ครับ
ก็ไปจองตั๋วได้เลย
ได้ครับ
ครับผม
นะยังไงดูก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว แล้วบอกเลยว่าถ้ายิ่งดูในโรงภาพยนตร์ยิ่งได้อรรถรสแน่นอนใช่ครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่มี SF ก็โอ้โหเรียบร้อยเลยก็คือต้องรีบดูเลยเพื่อหลบ spoil นะครับ
ลูกค้ารักตายเลย
โอ้โหสุดยอดไปเลย